ครับ วันนี้จะมาอู้ต่อนะครับ เรื่องอันลักษณะของค่าวพญาพรหมต่อนะครับ ก็อู้ไปหลายแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นมานะครับ เฮามาทวนกั๋นนะครับ อันต้านพญาพรหมเปิ้นจะใจ๊อันหลักก๋าน อันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะครับ อันนี้มันมาจากค่าวโบราณนะครับ อันเปิ้นจะต้องเป๋นอย่างอั้น หันก่อ เปิ้นได้เน้นนะครับ เอกส่งนะครับ เอกส่ง เอกส่งก็คือเอกส่งเสียงโท เสียงตรี หันเสียงโทเสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ ก็เอาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ เนี่ย ผมก็อธิบายไปแล้วนะ ต๋อนต้นๆ นะครับ นอกจากนั้นเปิ้นอันระหว่างอันสัมผัสน่ะ เปิ้นจะเน้นสัมผัสภายในวรรคมากกว่านะครับ เปิ้นจะใจ๊อักษรกู้นะครับ หรือสระกู้นะครับ หันก่อ เปิ้นจะเอาเน้นไปสัมผัสกั๋นภายใน แล้วก็อันมันจะมีกำซ้ำม่วนนะครับ กำซ้ำม่วนเปิ้นจะหยอดไปเป๋นตี้เป๋นตี้นะ มันซ้ำม่วนนะ <laughs> ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมาม่วนนะครับ ครับ วันนี้ครับ ผมจะมาอู้เถิงอันก๋านสัมผัสระหว่างบาทนะครับ ระหว่างวรรค โทษที มาระหว่างวรรคนะ แต่ละบาท ค่าวมันมีสามบาทนะครับ ค่าวมันมีสามบาท ทีนี้เฮามันจะมาเน้นดูอันก๋านสัมผัสระหว่างวรรคนะครับ เนี่ย วรรค ระหว่างวรรค ระหว่างวรรค อันวันนี้จะอู้เถิงอันแต่ละบาท แต่ละบาทนะ เฮาเอามาอู้เถิงอันวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 ของแต่ละบาทก่อนนะครับ อันนี้นะ เฮาก็อู้ไปวันๆ นะครับ อันวรรคตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ ฮอมถนัดนะ ฮอมถนัด หันก่อ ถนัดสะอาดสองฮ้อน อันนี้มันสัมผัสกั๋นได้นะ ถนัด นัดกับอัดนี่นะครับ นัดกับอัดนะครับ นัดกับอัด สัมผัสกั๋นได้นะครับ สัมผัสกั๋นได้ ในสัมผัสสระนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสสระนะครับ อันไอ้วรรคอื่นๆ เฮาไว้ก่อนนะ เอาใก้วรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 นะ อันเนี้ย ฮอมถนัดสะอาดสองฮ้อนนะครับ หันก่อ อันนี้สัมผัสสระนะครับ สัมผัสสระนะครับ ก้อยฟังเต๊อะน้อง ตี้ข้องใจ๋จิต อันนี้สัมผัสสระเหมือนกั๋นนะ สัมผัสสระนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย อันบาทก้อมบาทตี้ 2 เนี่ย หันก่อ อันต่อไปนะครับ ต่อไปมาเถิงอันบาทตี้ 3 นะครับ หล่อนว่าต๋า ต๋ามา มาก็มันสัมผัสสระมันได้ หันก่อ สัมผัสสระนะครับ เนี่ย อันนี้เนี่ย อันต่อไปนะครับ ต่อไปนะ อันนี้ อันบทนี้หันก่อ วรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 เนี่ยมันสัมผัสสระกั๋นนะครับ หันก่อ อันบทตี้ 2 นะครับ บทต่อไปนะครับ อันบุปผาเผยนะก็ สัมผัสกับเหยมันละ สัมผัสกับเหยมันละ อันนี้สัมผัสสระนะครับ หันก่อ สัมผัสสระ มาสัมผัสกับเหยนี่นะครับ หันก่อ มาสัมผัสกับเหยนะครับ ต่อไปนะครับ จ่าเพียบเก๊านะครับ จ่าเพียบเก๊า หันก่อ เก๊ามาสัมผัสกับเนาแล้ว โอเคนะครับ สัมผัสนะครับ หันก่อ สัมผัสนะครับ ลำเนานะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก้อยฟังเต๊อะนาย อันนี้นายกับลานเนี่ย ลานนี่มันเป๋นก๋านสัมผัสเลือนนะครับ อันนี้เนี่ย อันเลือน นายกับลานนี่เป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ สัมผัสเพี้ยนๆ สัมผัสเทียมๆ นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสสระเหมือนกั๋นนะ อันบทตี้ 3 นะครับ บทต่อไปมา บ่ถ้ามีเกือหินส้ม อันนี้เลย เนี่ย อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ อันนี้เนี่ย เป๋นก๋าน มันเปิ้นบ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระตลอดนะครับ หันก่อ หันก่อ ฮะ เปิ้นอนุโลมมาเป๋นก๋านสัมผัสอันเนื้อเรื่องก็ได้ หันก่อ อันนี้เนี่ย บ่ถ้ามีเกือหินส้มย้อมเนื้อ เนี่ย มันเป๋นยังไง มันเนี่ย หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสอันด้วยเนื้อเรื่องนะ บ่ถ้ามีเกือนะ มันบ่มีสระเอือ แต่เอือตรงไอ้สองวรรคหน้านี่แหละ มันเหมือนอันตี้ผ่านๆ มา หันก่อ บ่ถ้ามีเกือหินส้มย้อมเนื้อ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องอะ ไอ้เกือกับหินส้มนี่มันเปิ้นอู้ เปิ้นจะอู้รวมกั๋นนั่นแหละ หิน เอามาย้อม อันย้อมสีผ้าเนี่ย ย้อมเนื้อเนี่ย ย้อมสีผ้าเนี่ย อันเกือกับหินส้มเนี่ยมันใจ๊ร่วมกั๋นนั่นแหละเนี่ย เปิ้นก็เอามาเปาะๆ กั๋นเนี่ย มันบ่ต้องเอามันสระมาแล้วครับ เอา บ่ถ้ามีเกือหินส้มย้อมเนื้อ หันก่อ อันนี้เปิ้นอู้ปนๆ เข้าไป เอาต่อ เอาบาทต่อไปแล้วครับ บ่เปืองมาดเจ็ดนะ เจ็ดกับดินไฟ หันก่อ ดินไฟมะขาม มันมีสระเอ็ด สระเอ็ดตรงอันสองวรรคตี้อันตี้ 3 แล้ว หันก่อ เจ็ดกับดินไฟ หันก่อ เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องแล้วนะครับ เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องแล้ว หันก่อ เปืองมาดเจ็ดดินไฟมะขาม หันก่อ มันมีสระเอ็ด สระเอ็ด สระอาอย่างหมดเอามาไว้ตรงเนี้ย หันก่อ เนี่ย ในวรรคตี้ 2 นี่แหละ หันก่อ อันเจ็ด หันก่อ เจ็ดเป๋นเสียงตรี หันก่อ เนี่ย ต่อไปนะครับ บาทตี้ 3 เนี่ย เต๋มนายบ่จ๋ำเจิญฟังเต๊อะเจ้า เนี่ย จ๋ำกับเจิญฟังเนี่ย มีสระอำ สระอำนั่นนะ เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเนี่ยแล้ว เนี่ย บ่จ๋ำ หันก่อ บ่จ๋ำอะ บ่จ๋ำก็กับฟังเนี่ย แม่ เนี่ย เจิญฟังเนี่ย มันมีสระอำ สระอำแล้วนะครับ แม่ มันมี บ่จ๋ำ แม่ บ่จ๋ำกับเจิญฟังนี่มันเป๋นก๋านสัมผัสกั๋นแบบเนื้อเรื่องเนี่ย <laughs> เนื้อเรื่องเนี่ย มันบ่มีอันสระ มันบ่จ๋ำเป๋นเอาแต่สระอะไรมา ต่อไปนะครับ ต่อไป มาเถิงบทต่อไปนะครับ ลุนหลังนายปี้เมาซอนสุข นี่มา มันบ่มีสระอาย สระอายตรงอันวรรคตี้ 2 นี่แหละมา นายกับปี้เมาเนี่ยมา ฮะ มายกับปี้เมาเนี่ย มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องแล้ว เนื้อเรื่องตี้มันต่อเนื่องกั๋นนะครับ ลุนหลังนาย ปี้เมาซอนซกนี่มันอู้กั๋นฮู้เรื่องไอ้สองวรรคไหนมาเนี่ย มันบ่จะต้องเอา อันจ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระมาสัมผัสกั๋นนะก็ อ่านต่อไปนะครับ ข้าวและน้ำลางคาบ น้ำกับลางคาบเนี่ยแม่ น้ำกับลางคาบ บางคาบนะ ลางคาบนั่นแหละ บางคาบนั่นแหละ บางคาบก็ลืมกิ๋น ไอ้ข้าวกับน้ำนั่นนะ ข้าวกับน้ำนะ <laughs> เป๋นข้าวและน้ำนะ ข้าวกับน้ำนะ บางคาบก็บ่ได้กิ๋นนะ นั่นนะ ว่าแม่เปิ้นก็อู้กั๋นอย่างเงี้ยเนี่ยแม่ ลางคาบลืมกิ๋นนะ มันมีสระอำ สระอำตรงไอ้สองวรรคหน้านี่แหละแม่ เปิ้นเนี่ย เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะ <laughs> ลุยมาเลย มันบ่มีสระเลยแม่ เนี่ย มันเป๋นอย่างไงแม่ อันต่อไปนะครับ บาทตี้ 3 วุ่นวายใจ๋ต๋นบ่ทน ไอ้ต๋นกับทนนี่มันสัมผัสอันสระได้ไหม ไอ้ต๋นกับทนเนี่ย เนี่ยแม่ มันก็สลับกั๋นไปนะครับ หื้อมันสลับกั๋นไปนะครับ สัมผัสสระ แล้วก็สัมผัสเนื้อเรื่องเนี่ย หื้อมันมีสัมผัส เปิ้นก็มีสลับกั๋นไปนะครับ บางครั้งก็สัมผัสเนื้อเรื่อง บางครั้งก็สัมผัสสระ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ ต่อไปนะครับ บาทตี้ 1 นะครับ ติดแขวนสูงปะยุง เนี่ย อันนี้ไอ้สูงกับยุงนี่เป๋นก๋านสัมผัสสระนะครับ อันโบราณนะมันไม้กุกับไม้กู๋นะ มันถือเป๋นอันไม้เดียวกั๋นนะ ก็จะมุก ใจ๊ไม้กุไม้กู๋มันก็อันเดียวกั๋นนะ มันก็ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสสระนะครับ หันก่อ ต่อไปนะครับ แสนเยื่องตุ๊กหนีบแน่นเหน่งถม ไอ้ตุ๊กกับหนีบแน่นเหน่งถมนี่มันบ่ใจ้อัน อุ๊ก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  ในวรรคตี้ 2 นี่นะ มันเป๋นหนีบแน่น หันก่อ หันก่อ หนีบแน่น หันก่อ มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ ไอ้ตุ๊กเนี่ย แสนเยื่องตุ๊ก ไอ้วรรคตี้ 1 นะ หันก่อ วรรคตี้ 2 หนีบแน่นเหน่งถม หันก่อ หันก่อ อันตุ๊กมันบ่มีสระอุกสระอุก มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง หันก่อ เนี่ย มันเป๋นอย่างไง หันก่อ อันโตต่อ อันวรรคบาทต่อไปแล้วครับ บาทต่อไปนะครับ รางวัลเหยเหมือนนึ่ง <laughs> จักไข้ เนี่ย รางวัลเหยเหมือนนึ่งจักไข้นะ หันก่อ เหยมันบ่มีอันสัมผัสกับอันวรรคตี้ 2 นี่แหละ มันบ่มีสระเอย สระเอย ตรงวรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นเหมือนนึ่งจักไข้ เนี่ย เป๋นไง หันก่อ เหมือนนึ่งจักไข้ หันก่อ มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนั่นแหละ แบบเนื้อเรื่อง หันก่อ เกยได้อยู่กิ๋นยินดีเสียมซ้อน อันนี้ถือว่าฟุกสัมผัสไปนะครับ เฮาบ่ต้องไปเน้นอันสัมผัสไอ้แบบอันสระตลอด แล้วก็หื้อมันเป๋นเนื้อเรื่องพ่องนะครับ เนี่ย ถ้ามันสัมผัสอย่างอี้ได้ก็ดีนะ ก็เนี่ย ยินดีเสียมซ้อนเนี่ย มันเป๋นอย่างนั้นนะ อันวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 ของแต่ละบาทนะครับ หันก่อ เอามาดูต่อไปนะครับ เปิ้นเมาจู๊เมาบ่าวเมาสาว เนี่ย จู๊นะ จู๊กับเมาบ่าวเมาสาวเนี่ย เปิ้นบ่ได้ใจ๊อัน <laughs> สัมผัสสระอู สระอูแล้ว หันก่อ เนี่ย เปิ้นใจ๊อันเมาจู๊เมาบ่าวเมาสาวนี่ ใจ๊กำซ้ำไอ้สัมผัสแตน หันก่อ เนี่ย จู๊ มัน มันบ่ใจ้อันสัมผัสไอ้แบบอันสระแล้ว หันก่อ ไอ้วรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 เนี่ย แต่เปิ้นได้ใจ๊อันเมาจู๊กับเมาบ่าวเมาสาวเนี่ย เป๋นก๋านซ้ำนะ เอากำซ้ำม่วนนะมาสัมผัส หันก่อ เนี่ย เปิ้นเมาจู๊เมาบ่าวเมาสาวเนี่ย มันม่วนนะ บ่ต้องมา เปิ้นเมาจู๊มาดูสาวอะหยังน่ะ มาเมาดูสาวอะหยัง บ่ใจ้ บ่ใจ้นะครับ บ่ต้องเอาสระอู สระอูมาใส่อะ เปิ้นก็เมาจู๊เมาบ่าวเมาสาวเนี่ย มันสามเมากั๋นนะ <laughs> เนี่ย มันเป๋นอย่างเงี้ย มันม่วนเพราะไอ้นั่นแหละ เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้น หันก่อ เนี่ย โทษที มันบ่หัน เนี่ย อ๋อ โอเค เมาจู๊เมาบ่าวเมาสาวนะครับ หันก่อเนี่ย อันกิ๋นกับยินเนี่ย อันนี้เป๋นก๋านอันสัมผัสแบบอันสระนะครับ หันก่อเนี่ย อันเมาจู๊เมาบ่าวเมาสาวนี่ เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องตี้เปิ้นเอากำซ้ำม่วนมาเน้นนะ เน้นมาใส่นะครับ เน้นมาใส่นะครับ นะ ต่อไปนะครับ อันบาทตี้ 1 ไง บาทตี้ 1 หันก่อ ลางพ่องเขาเมายาฝิ่นเหล้า อันนี้มันผูกสัมผัสได้นะ เหล้ากับเมาเนี่ย เหล้ากับเมาเนี่ย ก็โอเคนะครับ ผูกสัมผัสไปก็ดีนะครับ ก็หื้อมันสัมผัสสระไอ้พ่องแล้ว หื้อมันสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องก็พ่อง เอากำซ้ำม่วนมาใส่พ่องก็ได้ <laughs> มันก็เป๋นอย่างนั้น หันก่อ กันกึ๊ดฮอดน้อง หันก่อ กันกึ๊ดฮอดน้องแม่ป้องแขนกลม อันนี้ก็ผูกสัมผัสไอ้สระได้ แม่ป้อง <laughs> ก็เอาสระพ่อง สระอัน เอาสลับกั๋นไปนะครับ สลับกั๋นไป ป้อง ป้อง แขนกลม หันก่อ เอาสัมผัสสระกับสัมผัสเนื้อเรื่องสลับกั๋นไปกึ่งๆ นะ หันก่อ อันต่อไปนะครับ อันผู้จ๋าสัง อันนี้มา ผู้จ๋าสัง พอดีมาผูกสัมผัสกับไอ้หลังนี่ได้ไหม ไอ้หลัง ก็ดีไปนะครับ ลืมหลังลืมหน้า แต่เปิ้นก็ใจ๊อันลืมหลังลืมหน้านี่มันจ้วยนะ กำซ้ำม่วนนะ หันก่อ มันก็เลยม่วนนะ ผู้จ๋าสังลืมหลังลืมหน้า หันก่อ ก็โอเคนะครับ มันก็สลับกั๋นไปนะครับ อันเฮามาสรุปแค่นั้นนะ สรุปแล้วนะ เฮามานับดูนะครับ หันก่อ ก๋านสัมผัสอันด้วยสระนะครับ อันแต่วรรค 1 วรรค 2 นะ หันก่อ นึ่งตี้ นึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ ห้า อัน หกนะครับ หก หกนะ ถือเป๋นก๋านหกนะครับ หกนะครับ หก หกแล้วนะครับ หันก่อ อันเจ็ดนะครับ เจ็ดนะ แปดนะครับ สระนะครับ แปด แปดสระนะครับ แปดสูงยุงเนี่ย หันก่อ แปด เก้านะครับ เมา เก้า เก้ากับเมา เนี่ย 10 นะครับ 10 หันก่อ 11 นะ 11 ตี้ หันก่อ 11 11 วรรคนะครับ 11 บาทนะครับ วรรค 1 วรรค 2 นะ สัมผัสกั๋นได้ 11 ตี้นะครับ หันก่อ อันแบบเนื้อเรื่องนะครับ แบบเนื้อเรื่อง อันนั้น 11 แล้วนะครับ แบบสระนะครับ อันแบบตี้อันสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะครับ ห้า ห้าแล้วนะครับ หกนะครับ หก เจ็ดนะ เจ็ด แปดนะครับ แปด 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 แปดกับ 11 นะ หันก่อ มันก็ปอๆ กั๋นนะครับ หรือถือว่าเป๋นกึ่งๆ นะครับ หันก่อ ถ้าเฮานับแบบยาวๆ ได้มันก็ปอๆ กั๋นนั่นนะ หันก่อ เพราะฉะนั้นก็ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ ก๋านสัมผัสระหว่างวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 เนี่ย มันก็บ่ใจ้ว่าอันเหมือนบ่าเดี่ยวนะครับ บ่าเดี่ยวนี่มันเอาสัมผัสสระ สระเนี่ย อันมันบ่สัมผัสบ่ได้ก็เอาเนื้อเรื่องใส่พ่องนะครับ บ่ใจ้เอาอันสระ หาสระมาใส่เอาจ๋นหื้อได้นะครับ บ่ใจ้อันน่ะ มันก็แบ่งกั๋นไปกึ่งๆ นะครับ มันแล้วค่าวมันจะม่วนไปเองนะครับ หันก่อ เอาแบบสระหื้อกึ่งนะครับ เอาอันแบบอันตี้มันสัมผัสบ่ได้แต๊ อันสัมผัสสระอะ มันก็เปลี่ยนไปเป๋นอันแบบสัมผัสเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ มันก็ค่าวของพญาพรหมมันเปิ้นก็ลักษณะอย่างอี้ หันก่อ ต๋ามตี้ผมนับหื้อดูนะครับ ท่านก็ไปผ่อนะครับ ไปเปิดผ่อนะครับ บ่ใจ้ปานนั้นเหมือนบ่าเดี่ยวนะ ก็เอาสัมผัสสระหื้อ <laughs> กวัก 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 ในวรรค 1 วรรค 2 นะ โดยเฉพาะนะครับ อันวันพูกนี้ผมจะอู้เถิงอันวรรค 2 กับวรรค 3 นะครับ หันก่อ วรรค 2 กับวรรค 3 มันเป๋นจาใดนะครับ ก๋านสัมผัสระหว่างวรรคนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋น วันนี้เป๋นวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 นะครับ หันก่อ ของแต่ละบาท หันก่อ วันพูกนี้มันจะเป๋นวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะ มันสัมผัสกั๋นอย่างใดนะครับ วันพูกเฮาจะอู้เถิงอันก๋านสัมผัสระหว่างวรรคนะครับ ระหว่างวรรคต่อนะครับ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะ วันนี้มันเป๋นวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 นะครับ มันเป๋นอย่างอี้นะ ก็สรุปแล้วนะ มันก็คืออันสัมผัสสระกึ่งๆ นะครับ กึ่งๆ กับอันสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องนะครับ แบบเนื้อเรื่องกับแบบสระมันก็แบบกึ่งๆ กั๋นนะครับ แบบ ก็ท่านไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ